ความเชื่อมั่นของชุมชน หมดไปแล้วนะครับ ในการที่ SHIBA INU เนี่ยจะไต่กลับมาเท่าที่ high เดิมได้ high เดิมคือ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ฉะนั้น ถ้าเป็นบทวิเคราะห์เกี่ยวกับกราฟเนี่ย อาจจะตีความไปทางนั้น แต่สำหรับตัวของช่องของเราเนี่ย เราเชื่ออะไรที่ มันมีปาฏิหาริย์มากกว่าตรงนั้น ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปฟังการวิเคราะห์ในคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ SHIBA INU ด้วยกัน อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับของฝั่งของกราฟ นะครับ แล้วก็ค่าสัมประสิทธิ์ความเป็นไปได้ของกราฟว่า SHIBA INU เนี่ย มันหมด พลังแล้ว นะครับ ชุมชนเนี่ยเริ่มหายตายจาก เริ่มเสื่อมศรัทธา เริ่มไม่เชื่อนะครับว่า SHIBA INU เนี่ยจะไร้ปาฏิหาริย์ แต่สำหรับตัวผมอ่ะผมนะ ให้รอนานเท่าไหร่นะครับ 2-3 ปีผมก็รอได้ นะครับ ไม่ห่วงเลย แต่ว่าหลายคนก็เข้าใจนะครับว่าช่วงนี้มันเป็นสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วย และคนความคาดหวังของชุมชนเนี่ยคือต้องการความรวดเร็ว นะครับ ที่จะชิบะเนี่ยจะ ให้ผลตอบแทนเนี่ย ในช่วง เหมือนกับเดือนตุลานะที่ประมาณ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์นะครับ ที่เคยทำมาได้อะนะครับ 8,845 ดอลลาร์นะครับ เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม เอาแหละนะครับ เราเห็นข้ออันนี้นะครับ เรื่องของชิบะเนี่ย นะครับ ก็ถ้าให้ผลตอบแทนประมาณ 1,200 โทษนะครับ 12,521 ดอลลาร์ต่อการลงทุน 1 ดอลลาร์ในปัจจุบันตามราคาปัจจุบันนะครับ ฉะนั้น ชิบะนะครับ ณ ตอนนี้ ก็ ไม่สามารถที่จะทำลายราคาไปเกิน 2,000 ได้ที่ 04 ตัวนะครับ เป็นเงินดอลลาร์ และในชุมชนเนี่ยไม่เชื่อนะครับว่าราคาของชิบะเนี่ยจะไปถึง 0.04 ตัว 5,000 ดอลลาร์ได้ ฉะนั้นมีการซื้อขายโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 2,016 นะครับ ดอลลาร์ที่ 04 ตัวนะครับ สาเหตุ คือเรื่องของข่าวนะครับ กระแส ด้วยนะครับที่วานเก็บตลอดแต่ราคาไม่ได้มีการขยับอะไร รวมถึงตอนนี้ตลาดคริปโต โดนทำลายราคาอย่างน้อย3รอบ ใน1สัปดาห์ นะครับทุกคนหมดหวังทุกคน เป็นทุกข์นะครับว่าทำไมเล่นไอ้สินทรัพย์พวกนี้ มันไม่มีทางออกเลย ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ถ้าไม่อยู่ตลาดคริปโต ยิ่งไม่มีทางออกนะ ผมให้มองอย่างนี้นะครับแต่ผมไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณเนี่ย เข้ามาลงทุนชิบะแบบเต็ม 100% แล้วคาดหวังว่า มันน่ะจะสร้าง เขาเรียกว่าความมั่งคั่งเวลได้ในขณะนี้ ดังนั้นสิ่งที่ผมกำลังบอกกับท่านผู้ชมนะครับว่าการลงทุนน่ะมันมีหลายแบบ นะครับแต่ว่าเราไม่ได้บอกในคลิปนี้นี่เราทำเรื่องของชิบะ ดังนั้น มันก็มีหลายเหรียญนะครับที่จะช่วยคุณได้ หาเหรียญที่ productivity ดีๆมีโปรเจกต์ดีๆ ถึงแม้จะโดนทำลายราคานะครับราคาก็ยังแข็งแกร่งอยู่ และเป็น ราคาที่ช่วยเหลือคุณได้ นะครับ ในทุก สถานการณ์นะครับพอเวลาเจอแรงเทขายไม่มีการเทขายมากเกินไป พอเวลา มีแรงซื้อเยอะๆนะครับตลาดเริ่มฟื้น ราคาก็จะกลับมานั่นเอง ฉะนั้น ลองดูนะครับการลงทุนในคริปโตมันก็มีหลากหลายรูปแบบ แต่หลายคนไม่เชื่อนะครับว่า SHIBA INU เนี่ยจะกลับมาทำราคาได้ที่ 0.04 ตัว 5,000 ดอลลาร์ได้ในระยะสั้น นะครับวานมีการลงทุนเยอะจริงนะครับวานเนี่ยพยายามบีบคือ ไม่เอาเข้ามาลงทุน หลายคนก็บอกว่าทำไมนะครับ ก็ ต้องตอบคำเดียวนะครับว่าเอามาตอนนี้ ราคานะครับโดนเหวี่ยงขายทิ้งเละเทะแน่ ถ้าเกิดจะเอาเข้ามานะครับเป็นผมอ่ะ ผมเป็นวานผมก็ไม่เสี่ยงนะครับ ในช่วงนี้ เทขายนะครับ1สัปดาห์3ครั้งต่อ1สัปดาห์เลยอ่ะ เป็นใครมีเงินใครเขาจะเอาเข้ามาเสี่ยงล่ะครับคุณนะครับฉะนั้นคุณต้องดูเหตุผลของวานด้วย และก็ดูเหตุผลของ การลงทุนด้วยนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้นะครับทุกคนก็พยายามนะครับที่ จะหาอะไรปลอบใจสักอย่างหนึ่งว่า ชิบะเนี่ย มันจะต้องไปให้ได้ นะครับ มันต้องสู้ให้ได้ แต่ผมบอกอย่างนี้นะครับว่า มันก็เป็นเหรียญที่ดี ในระยะเวลา 12 เดือนเนี่ย ถ้าโปรเจกต์เนี่ยเริ่มเสร็จ นะครับ ราคามันก็จะกลับขึ้นมาเอง คุณไม่ต้องห่วง เก็บไว้ยาวๆ แต่ใครเล่นระยะสั้นนะครับ เราก็ไม่ไหวเนี่ย แนะนำเหรียญอื่นก่อน แล้วคุณลองดูนะครับว่า ถ้าเกิด คุณพึ่งเศรษฐกิจนะครับ ในตอนนี้ คุณก็ดูแล้วกันที่อเมริกานะครับ เป็นยังไงนะ นโยบายของเฟดเป็นยังไงนะครับ นโยบาย เศรษฐกิจเป็นยังไง อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะทำธุรกิจอันหนึ่งนะครับ โดยพื้นฐานโดยทั่วไปนะ ไม่ใช่เป็นธุรกิจพิเศษที่ สามารถทำกำไรได้ดีในเวลานี้ นะครับ อย่างน้อยคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 ปีนะครับ ที่จะฟื้น เขาเรียกว่า เศรษฐกิจขึ้นมาใหม่ 3 ปี ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยอย่างน้อย 5 ปี ผมพูดเอาไว้อย่างนี้นะ เพราะเมืองไทยช้าที่สุดแล้ว นะครับ ฉะนั้นคริปโตเป็นคำตอบ นะครับ แต่ไม่ใช่ ง่ายๆนะครับ ไม่ใช่หาวิธีง่ายๆที่ มันจะพึ่งเป็นเรื่องของดวงแล้วเอาช่วยชีวิตนะครับ แต่คุณก็ต้องฉลาดในการลงทุนเหมือนกัน เอาแหละนะครับ ก็เนื่องจากการเทขายเนี่ยนะครับ มาก นะครับ และในช่วง 30 วันน่ะ ชิบะราคาเคยไปถึง 3,000 ดอลลาร์นะครับ ที่ 04 ตัว แล้วโดนเทลงมาที่ 2,500 2,600 แต่ผมก็ย้ำนะครับว่า อย่าทิ้งนะครับ พอร์ตที่ลงทุน คุณลงทุนมานานแล้วอ่ะ อย่าทิ้งนะครับ แล้วคุณลงทุนเอาไว้ อย่าทิ้งนะครับ เสียดายนะ ถ้าเกิดเป็นจังหวะนะครับ ที่ อยู่ดีเนี่ย มันพลิกโผขึ้นมาเนี่ย คุณอาจจะเสียดายก็ได้ นะครับ ก็ใคร ถ้าเกิดราคาย่อที่เท่าไหร่ ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับ พอจะช้อนได้ก็ช้อนไป ส่วนใครไม่ไหวไปเหรียญอื่นก่อน นะครับ ก็พูดเตือนสตินะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าคริปโตมันคือการเล่น เขาเรียกว่าเสี่ยงการพนัน คุณต้องจัดพอร์ตในการลงทุน คุณต้องลงทุนด้วย บางทีไอสิ่งที่คุณคิดผลตอบแทนมันต้องตอบแทนมาอย่างนี้ได้ มันก็มีส่วน นะครับ แต่ว่า คุณก็ต้องดูตามสถานการณ์นะครับ ที่จะเกิดขึ้น เพราะคริปไอตลาดพวกสินทรัพย์พวกนี้มันก็มีความโลภอยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ ฉะนั้นเรื่องนี้เราไม่โทษใคร แต่เรื่องที่โทษคือถ้าเกิดคุณลงทุนแบบบ้าระห่ำเนี่ย นะครับ แล้วก็ ให้อะไรมันเต็ม 100% โดยขาดการศึกษาเนี่ย คุณต้องศึกษาการลงทุนก่อน แต่สำหรับตัวผมเชื่อนะครับว่าชิบะในระยะสั้นเนี้ยเป็นไปได้นะ ที่จะมีการระเบิดราคา นะครับ ข้อมูลนี้มาจากไหนนะครับ ผมอ่านมาแล้วหลายข่าว อีลอน มัสก์เนี่ยพยายามกาวเรื่อง Dogecoin ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iClub นะครับ ตัวเนี้ยนะครับ iCube นะครับ ที่เข้ามาในเรื่องของ Metaverse นะครับ แล้วก็เรื่องของ Twitter ฉะนั้นเหรียญมีมเนี่ยจะมาเร็วๆนี้แน่ รวมถึงส่วนตัวผมเชื่อวาฬ Ethereum 1,000 เนี่ย จริงๆแล้วมีวาฬไม่กี่ตัวหรอกนะครับ หนึ่งในนั้นก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ใน Dogecoin Foundation เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Elon Musk Vitalik Buterin นะครับ แล้วก็คุณหลายคนนะครับแล้วโรบินฮูดอีกนะครับ ที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าเขาพยายามที่จะสะสมกำลังเหรียญมีมอยู่นะครับ ซื้ออุปทานคือซื้อเองหมดนะครับ เพื่อจะควบคุมอุปทาน เพื่อจะได้ไม่ให้วาฬเนี่ย ฝั่งที่เป็นกลุ่มที่คลั่งไคล้พวกเงินสกุลดอลลาร์นะครับ หรือวาฬที่คลั่งไคล้เฟดเนี่ยทำการเทขายเร็วเกินไป ก็ต้องดูตรงนี้เหมือนกันนะครับว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ถ้าเหรียญ Dogecoin กับชิบะเนี่ย วาฬบางกลุ่มก็พยายามที่จะทำนั่นเอง เอาแหละข้อมูลเรามีประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ แสดงความเห็นคิดเห็นกันนะครับ ถ้าเกิดผมเห็นนะผมจะกดหัวใจให้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักมาได้เลยนะครับที่เพจ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะ ผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่เพจนะ โอเค เรามีเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ชื่อ Starnet นะ เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ฉะนั้นถ้าสนใจนะครับ ก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน ควรจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะในกลุ่มนะครับ เราค่อยจัดการในการซื้อขายนะ เพราะว่าเหรียญพวกนี้มันเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ฉะนั้นมันมีความเสี่ยงอยู่แล้วที่คุณจะต้องรับให้ได้นะครับ ในช่วงเวลานี้ด้วย เอาแหละนะ ข้อมูลนี้ก็ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และผมหวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี